สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กับเกมไฮโลไทยนะครับ มาหลักการแทงของเราครับวันนี้เราก็จะแทงเป็นแบบเต็งอย่างเดียวนะครับเต็งสูงกับเต็งต่ำนะ เราก็ลงไปที่เต็งสูงกันละกันนะครับมีต้นทุนมาที่ 2,000 บาทนะฮะ จัดไป โอเคครับมาดูไม้แรกของเราครับติดตัวคูณ2มานะฮะ โอเคครับ6 4มาแล้วเรียบร้อยครับบว่กมาครับ 1ไม้แรกครับ
สี ห้า หก
ครับไม่ติดตัวคูณมาครับกำไรมาที่ 4,000 บาทนะ สำหรับไม้แรกของเราครับผ่านไปเรียบร้อยนะ จากคราวนี้ครับรู้สึกว่าสูงจะติดกันมายาวๆนะครับ4ไม้นะ มา ต่อไปเราขอลงไปที่ต่ำแล้วกันนะครับ กดไปครับอีก 2,000 บาทครับรอบนี้ขอทบไปครับฝั่งต่ำครับ มารอลุ้นกันครับโอ้โหไม่ติดตัวคูณนะ1 2 3นะครับต่ำครับลักษณะนี้นะ
หนึ่ง สอง สาม
กดไปหมดเขาครับบวกมาโอเคเราที่ 8,000 บาทครับ มา มาครับเดินทางมาถึงไม้ที่3กันแล้วนะฮะ ขอกดต่ำอีกไม้หนึ่งแล้วกันนะครับ ไปครับ 4,000 บาทพอ สังเกตเข้าไปครับจะอ่านง่ายๆนะฮะ มาครับไม่ติดตัวคูณนะ3มาแล้วนะฮะ โอเคครับ 3 2 2ครับแบบนี้ต่ำฮะ
สอง สอง สาม
3ไม้ที่ติดครับบวกมาครับตอนนี้ผ่านไปครับบวกมาอีก 8,000 นะ มาครับกำไรอยู่ที่ 10,000 บาทแล้วตอนนี้กำไร 10,000 บาทแล้วนะฮะ มา ขออีกไม้หนึ่งแล้วกันนะครับ กดเบาๆพอครับ 2,000 บาทพอนะ ไปที่สูงครับตอนนี้ขอไปที่สูงนะครับ มารอบนี้จะติดตัวคูณมาหรือเปล่านะ ติดตัวคูณ2มานะครับ เรียบร้อยครับ63มา L4 มาครับตามหลังเรียบร้อยครับ บวกกันมาครับวันนี้ขอดูครับติดตัวคูณมาเท่าไหร่ครับบวกอีก 4,000 เรียบร้อยนะ
3 4 6
มากำไรเท่านี้พอเลยนะสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นนะครับ ลองคลิกมาและแอดไลน์เข้ามาเล่นกับเราได้นะครับผม ใครที่ชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์มาให้ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนคลิปนี้ครับมารีวิวเกมไฮโลไทยครับง่ายๆนะฮะกับห้องเซียนนะครับผม